ไผ่น้อนี่ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาพ้อกับบึงนะคะ บึงเองค่ะ
คนเก่าค่ะ
บึงคนเก่ามื้อนี้บึงสิไปทางไหนคะบึงคะ
โอ้ยสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวจ้าเคยไปแล้วมันปิด <laughs> ก็เลยบ่ยอมก็เลยแบบเอาใจอีแหงนะใส่หนีมาจักหน่อย
เคยไป เคยไปหนหนึ่งนะคะ เคยไปหนหนึ่งแล้วมันปิด
<laughs> มันปิดจ้า
มันปิดมื้อนี้ก็เลยไปอีกบ่ไกลค่ะ
นี่ก็เลยสิไปอีก
เกือบ 2 ชั่วโมงเอง ไปกินก๋วยเตี๋ยว
มันคักมันแน่จ้าพามันไปกินข้าวแลงแล้วก็สิเมื่อ
เออ บ่ไกลดอกค่ะ แค่2 ชั่วโมงเอง
2 ชั่วโมงเอง2 ชั่วโมงเองนะคะเด้อ
เลิกงานแล้วก็ไปนะมื้อนี้เลิกงานเฮาก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ๊ะ
บรรดาสามีว่าสุภากันเป็นป่า เล่นไปกินแล้วก็สิมาเนี่ยนะ
เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิขับรถมานะคะ อันเป็นว่าอันผัวอันบ่อน้ำมันเนาะบ่คริสเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน ไปกันเด้อค่ะพี่น้องฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมาพ้อกันอีกทีหนึ่งเด้อจ้า มาเด้อค่ะพี่น้องฮอดร้านแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดร้านแล้วค่ะ โอ้ยเบิ่งอีบึงใส่ส้นสูงอีพ่ออีแม่เอ้ย
จะโดนเทือจ้า
โดนๆเทื่อมากินก๋วยเตี๋ยว นี่เด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวในตำนาน มาคราวที่แล้วบ่ได้กิน มาคราวที่แล้วบ่ได้กินร้านมันปิด นี่แหละขับรถเกือบ2 ชั่วโมงนี่แหละค่ะพี่น้องมากินร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ
เปิดแล้วนะคะมือนี้นะคะ
มื้อนี้เปิดเด้อพี่น้องป้ายจงมงจงแวงนะ open ว่าซั่นโอเคเฮาเข้าไปข้างใน วันนี้เฮาเข้าไปข้างในเด้อค่ะพี่น้องไป เปิดประตูให้กูนำค่ะโอเคเฮาเข้าไปเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ติถานั่งกินเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นร้านเพิ่น ร้านเพิ่นนะคะพี่น้องเด้อ
ร้านอาหารเลยค่ะ
แม่นอยู่ มาเบิ่งเมนูเด้อค่ะพี่น้อง เปิดไปนะจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ12ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เย็นตาโฟ14
15เบิ่งจั่งใด14
ก็14.95เด้อ
15บ่ล่ะ
ของเลข6อยู่กินอะไรลูกดูเมนู
Golden Mango Seafood เบิ่งเมนูอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
พี่เดียวเอาชาไทยไหม
เบิ่งสองแม่ลูกเด้อค่ะ
สังคมก้มหน้า
สังคมก้มหน้าค่ะ สังคมก้มหน้าคุยกันนะคะ
จอไผจอมัน
หันไปเบิ่งร้านบรรยากาศร้านน่านั่งน่านั่งเด้อค่ะพี่น้อง นะ ร้านสวย ร้านน่านั่งมากเลย เป็นร้านบ่ใหญ่อะร้านน้อยๆนะ
เดี๋ยวเฮากลับมาเบิ่งกันนะคะเด้อสมคำล่ำลือบ่ไอ้
อืม
เพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ว่าแซ่บแซ่บอันคือจั่งสมคำล่ำลือบ่
อืม มาเฮาจะได้รู้กันเฮาจะได้รู้กันมื้อนี้ล่ะจ้า
อันนี้เราก็เปิดรู ปภาพไปเบิ่งล่ะ มันสิคือจั่งรูปภาพบ่
ภูเขาไฟระเบิด
ใช่ค่ะพอดีว่าแบบว่า sorry นิดนึงค่ะ
อันนี้เครื่องดื่มอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะอันนั้นมัทฉะค่ะ
มัตจะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นถ้วย to go ให้ได้ไหมคะอันนี้
ได้
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่า
ค่ะ เนาะ
วิปครีมมันเหมือนแบบว่าจะเหลวหน่อยอะค่ะก็เลยเละ
เออทำไมวิปครีมมันเหลวเนาะ
เละอะค่ะ
อืม
ไม่คือเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นถ้วย to go
มันเหมือนเป็น
เป็นจั่งใดเบิ่ง
น้ำใบบัวบกปั่นไหมมึง
ฮะ
คือจั่งน้ำใบบัวบกปั่น
เตี้ย
อืม มันเป็นเหมือนเป็นที่มันก็บ่แม่นเป็นที่จังซี้
จ้ะ
แซ่บนะแซ่บนะ
มัตจะ มัตจะ
มัทมัทฉะ มัทฉะ มัทฉะมัทซ่า มัทซ่า
อะแซ่บบ่เบิ่ง แซ่บบ่
แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ
มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องลูกชิ้นเป็นตากินบ่ค่ะ
คนละไม้พอดีเลยเนาะ
เออได้คนละไม้พอดีนะคะ
เอาเอาลูกอ่ะ
อันนี้ อัน ราคาเท่าใดนะ8เหรียญติ
เออจังว่าจำบ่ได้
8เหรียญ
แต่ว่าหิวเอาแล้วเด้อ
เออได้คนละไม้อีหลีเด้อค่ะพี่น้องนั่นน่ะนะ
อืมจับอยู่
ว่างวานไปเบิ่งอันลูกชิ้นอัน ยืนกินอยู่บุรีรัมย์นั่นแหม
เนาะเป็นตาแซ่บนะ
เออก็เลยอัน ไม่ลูกเดี๋ยวจิ้มเอาก็ได้น้องดิว เดี๋ยวจิ้มเอาก็ได้ลูกมันไม่เป็นไร ก็เลยเห็นลูกชิ้นอยู่นี่ก็เป็นตาน่ากินน่ะ แต่แซ่บอยู่เดะเนี่ย ตอนนี้นะยังหิวนะคะ ระหว่างท่าอาหารนะคะพี่น้องกินถั่วงอกท่าก่อน
ไขมันมันน้อยพยานมันกินหมดมันก็เลยหิวแรงมันเลยมานั่งกินถั่วงอกท่า
กินถั่วงอกท่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อสั่งกับข้าวมา อันนี้อัน เท่าใดนะ เกือบ2ชั่วโมงเนาะขับรถมากินก๋วยเตี๋ยว
แม่น ใจเอาคักจ้ะ
เบิ่งทางนอกน่ะ ยังมืดเดะล่ะมืดแล้วเดะพี่น้องทางนอกอะ
ห่างเด้ห่างเด้ทางหน้าน่ะ
อืม มาท่ากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
บ่
ร้านคนไทยเด้อพี่น้องเด้อ ท่ากินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่นี่นะคะ เบิ่งติล่ะเนี่ย ร้านคนไทยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว อยู่
มาและเด้อค่ะพี่น้องขวัญเอ๋ยขวัญมาข้าวผัดเด้อค่ะ อันนี้ข้าวผัด
ข้าวผัดไส้กรอก
ข้าวผัดไส้กรอกค่ะ อยู่บ้านบ่มีกินนะคะ
<laughs> Thank you.
เพราะว่าที่เราถามนะคะว่าข้าวผัดแหนมบ่แม่นติข้าวผัดอันไส้กรอกอันนี้บ่แม่นติ
เขาเอิ้น sausage
เออเออนั่นน่ะ
มันก็แหนมนั่นล่ะ แต่ว่าฝรั่งเขาเอิ้น sausage
มันสิเป็นตาคือบ่ล่ะมึง อ่ะซิมเบิ่งซิมเบิ่งโอ๊ยน่ากินมากเลย
ก็นี่เด้ ไอ้กะไส้กรอกของฝรั่งนี่เด้ มันบ่แม่นแหนมเด้มึง
อ๋อ ติ
เออไส้กรอกฝรั่งเห็นบ่อันยาวๆอ่ะที่เขาเอามาหั่นอ่ะ
อ๋อ เออเรากินกินกินไปค่ะเราเพิ่งจ่มกันบ่แม่นติ <laughs> ลูกผัวอั่นสั่งไส้กรอกไล่กลับบ้านติ <laughs> เอ๊ะเรื่องนี้เราถึงอั่นจ่มกันบ่แม่นติ
เออ
แม่นลูกผัวอั่นสั่ง
จมให้ลูกผัวเจ้าของสั่งข้าวผัดกินเด้
เออ เออ
ปานผัดกินเองบ่เป็นอยู่เรือนติ
เออ แม่สิเอาแล้วเด้อเอารีวิวแหน่ค่ะเบิ่ง
แล้วทำไมมากองให้แม่
เอาเบิ่งรีวิวแหน่เป็นจั่งใด
ฮะเอาบ่ทันเข้าปากอยู่เดี๋ยว
บ่ทันเข้าปากไส้กรอกฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งกินกันเบิ่งเบิ่งกิน
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ โอเคอยู่
อันนี้หน้ากล้องแม่นบ่
นะ
อันนี้เราวิจารณ์ความเป็นจริง
เอาความจริงนะคะเนาะ
อะฮะ
กินได้อยู่กินได้อยู่
อากินได้อยู่ <chuckles> ยัดเข้าปากเลยเตะเข้าโกติ
<laughs> จะสอนวิธีกินนะคะ
อืมเบิ่งสิสอนวิธีกินนะคะ
อา
เออ
ปากยำเลียเลือดบัดนี้
มันหยำอยู่ติ
<laughs>
โอ้ถึงนะหอมอัน
หอมไหมคะ
ก้นกระทะไหม้เนาะมาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว
แล้ว
ยกหน่อยค่ะเย็นตาโฟนะคะเอามายกมาบึ้งขอบคุณมากเลยค่ะ
มีถ้วยเล็กไหมคะ ขอถ้วยเล็ก
เอากี่ถ้วยคะสามถ้วย
สามใบ
อือฮึอึ๊บอึ๊บ
สีสุดยอด
เป็นได เป็นจั่งใดคะพี่น้องนะจ๊ะ
สีเด้อค่ะเด้อสีเหมือนบ้านเฮาเลย
อื้อฮือรสชาติเดี๋ยวให้บึงซิมนะคะเดี๋ยวให้บึงซิมเดี๋ยวๆนะเอาข้าวผัดไว้ทางพู้นเด้ออันเดียวข้าวผัดไว้ทางพู้นเด้อล่ะ เส้นอะไรนะเราก็ลืมสั่งเส้นนะไม่รู้เราสั่งเส้นอะไรนะจ๊ะใส่ถั่วงอกบ่คะเบิ่งคะใส่ให้เขาแหน่นะเบิ่ง
วานลงรถ
อ้าวแล้วช้อนเขาบ่ให้เราเอามาติเราเอาคนละอันเนาะเราสิตักแบบใดบัดนี้
เขาจะถ้วยมาอยู่
อืมโอ้เส้นเล็กนะคะ
เขาไปบอกเขาว่าเขาจะแช่เนาะ
อืม
เขาก็
อึ๊บใส่ไปเลยนะคะ
วานลงรถ
วางรสๆนะคะเออปึ๊บ
ค่ะยังเหลือกับต้มยำนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องค่ะน่ากินมากเลยนะคะ
ลงเลยพี่ไหนวานลงเลย
มีหยังนั่งบานลงเลยค่ะเบิ่งว่ามีอะไรก็ใส่ๆลงไปนะคะเดี๋ยวซิมก่อนนะอืม
เอาลูกกินหยุดเล่น
เบิ่งเอ๊ย
Okay, so no meat, just broccoli.
อืม
Okay, and the onion, bean sprout, okay?
อืม แซ่บบ่ค่ะเบิ่งคะ
Bean sprout and onion.
เอานะ
The onion?
อื้อฮือโอ้โฮแซ่บจนยกถ้วยเลยนะคะ <laughs> อันแซ่บ
ฝั่งซ้าย
อันแซ่บแบบแซ่บยกซดนะคะ
<laughs> แซ่บยกสด
อืมอืมแซ่บยกซดเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้ต้มยำมาแล้วนะคะ
ต้มยำ
ต้มยำนะคะ
แล้วก็ซิมต้มยำอีกซิมก่อนจ้ะแล้วจังปรุง
อืม ซิมก่อนนะต้องปรุงนะคะอึ๊บแซ่บยกซดเลยนะคะเบิ่งสิแซ่บยกซดหรือเปล่านะคะอืมแซ่บยกซดเลยค่ะแซ่บๆอีหลีเด้อพี่น้องเอ๊ยแซ่บๆค่ะ
เอาตักลูกตัก
มากินด้วยกันปรุงทุกถ้วยเลยค่ะ <chuckles> ไปเราไปเมียบ้านเมียบ้านไปกูบอก
เยอะถ่ายรูปให้แม่กับแม่ออยนะ
เฮ้อๆบ่แม่บ่เข้ากล้องไป
บอมา
กูเสียเส้นตั้งแต่มึงใส่รองเท้าส้นสูงมาแล้วล่ะไปลูกไป
พอดีไปถ่ายมา
กูเสียเส้นตั้งแต่มึงใส่รองเท้าส้นสูงมาแล้วล่ะกูบอกมึงอย่าใส่รองเท้าส้นสูงมา
ผ่านมาผ่านมา
<chuckles>
<laughs>